จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ได้มีกำลังพลที่เสียชีวิตจากภารกิจป้องกันประเทศที่ชายแดนหลายนาย และจะมีการดูแลคนที่อยู่ข้างหลังพวกเขาเหล่านั้นอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ ทางกองบัญชาการกองทัพบกนะคะ ได้แจ้งว่ากรมบัญชีกลางค่ะ ได้มีการอนุมัติบำนาญพิเศษให้กับทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิต ซึ่งก็จะมีกำลังพลที่เสียชีวิตนะคะจำนวน 15 นาย แล้วก็มีทายาทที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 40 รายค่ะ โดยจะได้รับบำนาญพิเศษรายเดือนขั้นต่ำรายละ 11,000 บาท แล้วมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ สำหรับบิดามารดานะคะ ได้รับตลอดชีวิต ส่วนคู่สมรสรับจนกว่าจะจดทะเบียนสมรสใหม่ และบุตรค่ะ จะได้รับจนถึงอายุ 20 ปีบริบูรณ์ กรณีศึกษาต่อก็จะได้รับนะคะถึงอายุ 25 ปีบริบูรณ์ค่ะ และทางรัฐมนตรีธีรรัตน์นะคะ ก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งดำเนินการมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องของการซ่อมแซมบ้านในจังหวัดสุรินทร์ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ แล้วก็ศรีสะเกษ รวมถึงการอนุมัติเรื่องของการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ ในห้วงของเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายสำหรับครัวเรือนที่ได้อพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิง ทางรัฐบาลนะคะก็จะปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยา รวมถึงมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เพิ่มเติม เพื่อให้ประชาชนทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ เข้าถึงความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุม แล้วก็เป็นธรรมค่ะ